ด้านหน้าก่อนเนาะคิดถึงหัวใจตัวเองบ้างคิดถึงหัวใจตัวเองบ้าง
แค่นั้นแหละ
หลังจากเลิกลากันไปเราต้องมาร่วมงานด้วยกันต่อ
ไม่อยากร่วมเออแบบมีมึงต้องไม่มีกูมีกูต้องไม่มีมึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
มงไม่เคยมีแฟน
ใช่
เนี่ยแหละคือเลวร้ายที่สุดแล้ว เลวร้ายที่สุดแล้ว
ก็เห็นว่าเธอเริ่มเมาแล้วไม่รู้ว่าฉันจะเมาไหมกับแกล้มบนโต๊ะที่
โอเค ทุกคนขอเสียงปรบมือต้อนรับเตยยี่นิดนึงค่ะปรบมือต้อนรับตัวเองเนาะไม่ใช่โอเควีโกสะดุ้งกันดิ <laughs> รอบนี้วันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราเชิญ เรามีคอนเซปต์ทุกวันคือเราจะเชิญบุคคลที่เป็น inspiration ที่อยู่บนหัวใจต่างๆของพี่เตยวันนี้เป็นคิวของ OKWEGO Thailand และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง <laughs> ขอต้อนรับ OKWEGO Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามคำถามแรกแบบดูทางการเล็กน้อยเนาะวันนี้หัวใจแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เจสเตอร์อยากฟังของใครก่อนดีกว่า
ฉันอยากฟังของหมูชามะนาว
จะบอกว่ามงเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องความรักออกสื่อน้อยมาก
เพราะไม่มีให้พูด
น้อยมากเอาว่ามาสิ
หัวใจตอนนี้บอกว่าว่างเปล่า รอคนมาเติมสีให้ ว่าจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเขาเรียกว่าอ่ะเอาก๊อกมาติดแล้วก็เปิดสีเดิมออกไปหมดแล้ว รอสีใหม่ๆเติมเข้ามาแต่ว่าจะเติมมาหลายๆสีก็ได้นะ
แรงมาก อ่ะฝากฝาก เอ็ม ไอ จี ไปเลย
ได้ได้
ถ้าอย่างเงี้ย
ได้ขาวตี มีเนื้อนิ่มๆให้หยิกๆเล่นๆโอเค
ชับบี้หน่อยเนาะ
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่เป็นใครไม่ได้เลยเนาะ
แล้วอยากจะคุย
แล้วอยู่ด้วยกันบ่อยด้วยใช่ไหม
มึงขาวตีเว้ยขาวตี
โอ้โห ตีก็ไม่ได้แล้วป่ะ
ผมหยิกได้ไหม
ขาวผีหรือเปล่าขาวผี
มึงกับผี
ก็ถูก
เป็นสีใต้ไง
ได้ดิไม่ติด
หัวใจมีกี่ดวงก่อนตอนนี้มีกี่ดวง
มีดวงเดียวมันมันมันเคยมีสีมาก่อน มันเคยชุ่มชื้นใจเต้นแรงมาก่อนณวันนี้มันกลับมาเป็นสีเทาเพราะว่าเราได้ลบสีนั้นออกไปแล้วแต่มันยังออกไม่สนิท
อ่า
อุ้ยตอบดีจังเลยอ่ะได้หัวใจอีกดวงไหมฉันได้หัวใจอีกดวงไหม อุ้ยตอนนี้หัวใจเป็นเสื้อสีดำค่ะ มาทำไมคะเนี่ย อ๋อเขาหลงเข้ามา ยืนนะยืนสักอีกรอบนะ
อายุสักอีกรอบ
อ่า
เออยืนอีก
เปลี่ยนที่
อีกรอบหนึ่งเนาะ
รอบนึงเออเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เออเออ feel
อ่ะถ้า
เอ
feel
พวกเรา
อ
เวทีมิสแกรนด์
กำลังสบาย
จะตบมือ
เออ
ตบมือพัน
พัน
มึงคำถามต่อไปอยากถามว่าวันนี้จริงๆอ่ะเจ๊อยากรู้เรื่องความรักทุกคนเนาะเจ๊อยากบอกว่าอยากรู้ว่ารักที่ดีสำหรับตัวเองและที่เคยเจออ่ะ
เออ ค่ะ อืม อืม
มันคือรักแบบไหน
อ่า
แล้วใครได้ปะตอบ
อะไรนะ อะไรนะ
<laughs> อยากรู้ว่าแล้วเป็นใครได้ปะ
อ๋อได้ได้สิรักที่ดีคือรักแบบไหนและเป็นใคร
อ่าได้ พัดช่วยเจ๊แบบทวนคำถามเลยนะเดี๋ยวมันลืม <laughs>
ความรักที่ดีที่สุดของพวกเธออ่ะคิดว่าเป็นความรักครั้งไหนแบบไหนและเป็นใคร
เออ ถูกถูกต้องโหดีมากดีมาก
เออดีนะฉันทำรายการ Sunday Morning ที่ออนในช่องพาสเตอร์มาน่ะ
โอ้โหแกดีนะเคยดูเหมือนกัน
นึกว่าความรักที่ดีตอนนี้ช่วงนี้เลยก็คือความรักของพวกเรา
เออ ว้า
คนยืนนั่งไหม
ความรักของ โอ เค วีโก
คนยืน
หุยฉันไม่คาดหวังคำตอบนี้เลยอ่ะ
เพราะว่า
คาดหวังเลยอ่ะ
เหมือนหัวใจแหละหัวใจของเราที่เขียนว่าอะไรนะ
มึงอย่าด่ากู
มึงมึงเขาเขียนไปสามสิบดวง
สามสิบคนค่ะก็เป็นหัวใจที่
ไม่ถ้าใครสังเกตอ่ะหัวใจ OKWEGO มันพิเศษนะคือห้องอื่นเป็น
อืม
อืม
หัวใจใช่ไหมแต่ห้องของเราอ่ะเป็นหัวนม
ใช่
เธอเธอแล้วจะบอกให้วันเปิดงานอ่ะถ่ายห้าคนฉันไปอยู่หลังหัวใจอ่ะรูปที่ออกมาเหมือนฉันเป็นกระสืออ่ะเพราะว่าเหมือนคอฉันขาดแล้วหัวใจมันเป็นไฟอยู่ตรงเนี้ย
เป็นกระสือ แล้วก็มีหัวใจห้อยอยู่
เธอจะไม่กล้าเอารูปนั้นลงอ่ะเหมือนกระสือเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อีดอก
เราพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันต่อไม่ว่าจะเจอ
ไปพร้อมกัน
เออ
อะไรอีกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะปรบมือให้พี่ฟิล์มหน่อยค่ะ
ความรักที่เคยดี
หรือหรือที่ผ่านมาในชีวิต
ใช่ เออแบบเมาแฟนเก่าอย่างเงี้ยมึง
หรือจะ เออ
อ่ะความ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาอะไรแบบนี้
พูดเลยพูดเลยพูดได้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 เลย
โอเค
เอาง่ายๆความรักแฟนเก่าอ่ะ
อ่ะคุณอานนท์เชิญค่ะเชิญค่ะ
เป็นคำเป็นความรักที่รู้สึกว่าต้องขอบคุณที่ผ่านมาหมายความว่า
เออ
ก่อนหน้านี้มันก็ไม่มองหน้ากันแหละมันมีปัญหามันไม่ได้นั่งใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละแบบมันเป็นความรักที่ต้องขอบคุณเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อ่ะเราห่องระแหงกันอะไรเงี้ยไม่แบบไม่คุยกันไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันไม่ได้แชร์เรื่องนี้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอด้วยกาลเวลาก็ด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างก็อ่ะฉันกับไปก็คุยกันว่าเอออ่ะ ก็เออก็สบายใจที่จะพูดคุยกันมากขึ้น
แล้วรู้สึกไงบ้างคะที่แบบหลังจากเลิกลากันไปแล้วต้องมาร่วมงานด้วยกันต่อ
ตอนแรกก็แบบ ไม่อยากร่วมเออก็พูดตรงๆเออก็ก็พูดตรงๆว่าไม่อยากร่วมแบบมีมึงต้องไม่มีกูมีกูต้องไม่มีมึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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  เออ
มึง feel ละครแบบเช้งอ่ะ
ใช่
ใช่เพราะตอนเลิกกันแป๊กบอกว่า อานนท์เอาเลิกจะเลิกจริงๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราออกจากห้องเธอไปแล้วอะเราไม่กลับมาแล้วนะ
โอ้ย
คือคือนี่เป็นคนไม่ชอบพูดคำว่าเลิกแล้วนี่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราตัดสินใจแล้วว่าจะก้าวออกจากชีวิตใครสักคนหรือวันนั้นเขาไม่ได้เห็นเห็นเราอยู่ในจุดนั้นแล้วอ่ะ
อือหือ
มันก็ต้องมันก็ต้อง เดินออกมาแล้วอ่ะเออคือคือนี่ไม่เคยรู้สึกว่า จะต้องกลับไปคบกันหรืออะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้ไม่เคยมีความรู้สึกนั้นเลยเพราะรู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วณ moment นั้นอะเราทำเต็มที่แล้วณวันเนี้ยเราถือว่ามันคือเส้นทางใหม่ของเรา
อืมโอเคปรบมือหน่อยค่ะ
เย้
เอ้ยดื่มด่ำอ่ะหม่งมงชามะนาว
คำถามว่าอะไรนะคะ
รอกูก็ได้มึงตอบตามกูไปเลย
กูก็จำไม่ได้ค่ะ
ใช่เขาชอบความรักครั้งที่เอามาทำเป็นกลิ่นเทียน เพราะว่า
มึงตอบตามกูตอบตามกูไปเลย
เพราะเราจะได้เงินมันเป็นความรักที่ดีเพราะเราได้เงิน
เออใช่ใช่ แล้วเราไม่ได้แบ่ง จี พี ให้เขาด้วย
ไม่เราเอาเงินจากเขา
ใช่
ไม่ให้หัวใจแล้วเราเอาเงินจากเขาอะค่ะ
เออ
พอไปนึกเนี่ยเนี่ยตั้งแต่แบบทุกคนมาก็ยังนึกอยู่ว่ามันมีครั้งไหนวะอะไรเงี้ยยังนึกไม่ออกอ๋ออุ้ยอันนี้แบบอันนี้คมเลยนะอันนี้แบบเตรียมเตรียมเขียนเลยนะเตรียมเอามาเขียนเลยนะแบบ
หรอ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  เออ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 
โอเค
อ๋อมันสามารถขมวดได้ว่าทุกความรักที่เราเกิดขึ้นมาเราไม่เคยรักใครมากกว่าตัวเราเองเลยอะ
เว้ยเออจริงนะ
เราให้ตัวเองเป็นเป็นที่หนึ่งในในในความสัมพันธ์นั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า toxic เราไม่พอใจอะไรเงี้ยเราจะกลับมาแบบ จากที่เราให้เขาไปแล้วอะเราจะดึงกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยกลับมาฟัดตัวเองรอบนึงก่อนเพื่อให้เราแบบอุ๊ยเรายังมีคุณค่าอย่างนู้นอย่างนี้ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ต่อสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเออทุกทุกคนจะให้บทเรียนเราในเรื่องนี้ที่แบบว่าอ๋อเป็นกระจกสะท้อนให้เรากลับมามองเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคของเสียงปรบมือให้คำถามที่สองของเราเปลี่ยนที่เติมเติมไวน์ได้ป่ะขอไวน์แก้วหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าแล้วก็เปลี่ยนที่หนึ่งทีเนาะโอเค เออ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 
อ่าเมื่อกี้ถามความรักที่ดีไปแล้วนะ
ค่ะ โอเค
เจ๊ถามหน่อย ความรักที่แม่งโคตรเลวร้ายและรู้สึก
บนเวทีเลยค่ะ
<laughs> ความรักที่มันเลวร้ายที่เราเคยเจอมาแชร์หน่อย
อ่า
เพราะกูว่าเพราะว่าเจ๊ว่าแบบสุดท้ายแล้วอะมนุษย์ผ่านความรักมาหลายรูปแบบนั่นแหละแต่อยากรู้
เออ
insight ว่าแบบเคยเจอรักเร็วๆบ้างไหมรักที่แบบ
เออ
กูไม่น่าอยู่ตรงนั้นเลยว่ะเออ
อ่า มึงมองกูแรงมา
<laughs> กูบอกว่า
กอ่าอ่าได้ได้เดี๋ยวเราให้ฟังเล่าตรงฝ้ายเลยเล่าตรงฝ้าย
อ่ะเล่าลงไป
คือคือมันเคยมี อ่ะแล้วเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนะว่าเวลาคุยกันคุยกันยังไงคือไม่มันมันมันเคยมีครั้งหนึ่งที่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่ ไปอยู่ในจุดที่ ก้าวขาเข้าไปสู่จุดที่เราไม่ใช่คนคนเดียวของเขา
ขาซ้ายขาขวา
<laughs> ขากลาง ไม่ใช่คือเราเข้าไปอยู่ในจุดนั้น ซึ่งเราทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นจุดที่เราไม่ควรเข้าไปอยู่ในนั้นทุกคนรู้แต่ว่าณวันที่เราไม่รู้แล้วเราหน้ามืดตามัวเราก็พร้อมจะก้าวเข้าไปแต่ว่าณวันที่ก้าวเข้าไปอ่ะมันมีคนสองคนที่พยายามพยุงหลังเราออกมาก็คือเตยยี่กับยายฝ้ายค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยค่ะ
เยเตย เอ้ย เป็นแฟนกันนะคะฝ้ายบอกโทษผิด
คำพูดของยายฝ้ายในวันนั้นพูดว่า
แรงมาก
พี่พัดเธอรู้อยู่แล้วนี่ว่าเธอควรทำยังไง
อืม
วันนี้เธอจะอยู่สุขุมวิทหรือเธอจะกลับไปอยู่สลัม
โอ้ย
มาได้เนื้อหาอย่างหนึ่งก็คือว่า ได้คำพูดที่ตรงไปตรงมาแล้วมันจบในคำพูด
อืม
เออเมื่อวานนี้เพิ่งอัปเดตกับฝ้ายเองว่าณวันนี้เราพยายามเอาตัวเองถอยออกมาจากจุดนั้นแล้ว
อืม
พยายามออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ถอยออกมาให้ให้รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ถามตัวเองว่าเราอยากอยู่ในจุดนั้นจริงไหมณวันนี้เมื่อเราคุยกับตัวเองแล้วถามตัวเองแล้วว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้มีความสุขเลย
อืม อืม
เออเราก็เลยหาจุดที่ตัวเองมีความสุขนั่นก็คือการถอยออกมาจากจุดนั้นแล้วมอบความสุขอื่นๆให้กับตัวเอง
ดีปรบมือค่ะภูมิใจนะ
ขอบคุณ
ภูมิใจ
เออแต่อันนี้คือช่วงแรกเลยที่มันคือเทปตามใจฟิล์มที่ไปถ่ายปีนเขาแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็การ์ดหายมันคือจริงๆเทปนั้นถ้ามันได้ on นะจะเล่าเหตุการณ์ในเทปนั้นก็คือวันนั้นเป็นวันที่ฟิล์มเพิ่งเลิก เพิ่งเลิกกับแฟนพอดีแล้วฟิล์มไม่ได้บอกพี่ๆเลยแล้ววันนี้ฟิล์มต้องไปถ่ายเทปนี้แหละ เทปตามใจฟิล์มนี่แหละแล้วแบบ กูต้องไปถ่ายเทปตามใจกูในวันที่กูเพิ่งเลิกกับแฟนตอนเช้าตอนนั้นเลยแฟนออกไปตากผ้าแล้วกูแอบดูมือถือแล้วอ้าว อ๋อโอเคมันมันเกิดการนอกใจกันอะไร
เขาแต่งหญิงไหม
ฉันแต่ง ก็คือก็คือวันนั้นต้องไปถ่ายก็กะวันนั้นปีนเขา เราก็กะไว้เลยว่าเดี๋ยวฉันจะปีนเขาลงมาแล้วฉันก็จะร้องไห้แล้วก็จะบอกพี่ๆว่าฉันเลิกกับเขาแล้ว
แต่ตัด
ส่งเป็นผู้กำกับพี่ดอกเพลง
แต่ตัดภาพมาคือ
วางไว้อย่างนี้ถึงถึงกูเลิกกับแฟนเศร้าแค่ไหนกูก็คิดบทอยู่ในหัวว่าเดี๋ยว
เออเออ
พอถึงวันจริงเหนื่อยชิบหายอีดอกไปปีนเขาลงมาเหนื่อยชิบหายจนจนรู้สึกว่าตอนลืมไปว่าเลิกกับแฟน
ใช่
เออ
แล้วรู้สึกว่าครั้งนั้นคือครั้งที่เราเจ็บปวดยาวนานที่สุดตั้งแต่เราเกิดมาหมายถึงว่าเราเศร้านานมากจนแบบพี่ๆทุกคนก็รู้แหละพยายามแบบคอยคอยด่าคอยแบบเตือนเราอะไรเงี้ยแบบบางทีเราก็ทำบางทีเรามาสายบ้างอะไรเงี้ยมันมันเศร้าอ่ะขับรถหรือว่าทำอะไรมันก็น่าเศร้าตลอดเวลาถ้าไปสังเกตเทปหลังจากตามใจ
อือหือ
อันนี้น่าเศร้า
ฟิล์มตอนนั้น
ไม่นะก็น่าเศร้าอยู่นะ
มาก
น่า
อันนี้น่าเฮียค่ะ
เอามายัง
โอเคโอเค
มันใช้เวลาเป็นปีอะกว่าจะแบบรู้สึกดีขึ้นแต่ณเวลานั้นการถ่ายทำ OKWEGO อะมันคือการที่เราได้ฮิวใจ กว่าจะผ่านมาได้ก็ปีปีนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่านั่นคือครั้งที่เศร้าที่สุดแล้ว
อ่าอ่ะ
ที่เศร้าที่สุดแล้ว
ดูเศร้าๆเมาๆวันนี้ฝ้ายมีของขวัญให้พวกเราระหว่างโชว์ขออย่างเดียวอย่าปก
อะไรอ่ะ
กับแก้มกับแก้มกับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ว้า
แก้ม
ว้าว
กับแก้มกับแก้ม ไว้ตรงกลาง ตลกมาก มึง
มึงเอาวางวางวางแก
ไป ไป ไปเอาของขวัญมาให้ไปเปิดเปิดเปิด
มึง
อ๋อ ขอบคุณนะขอบคุณค่
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
น่ารักมาก
ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะอ่านการ์ด เอาด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าก่อนเนาะ
อ่ะ
คิดถึงหัวใจตัวเองบ้าง คิดถึงหัวใจตัวเองบ้าง
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละค่ะ
อันนี้คือกราฟอันนี้คือเจเตยยี่
ใช่เจเตย
ส่วนด้านหลังนะคะเป็นของน้องฝ้ายนะคะ รักมากๆนะ จากน้องฝ้ายแสนสวย
เสิร์ฟ
คือเรื่องของเรื่องไม่ได้เขียนการ์ดมา
แค่นี้
แค่นี้
อวยพรเขียนการ์ดมาชมตัวเอง
แค่นี้ ไม่
ใช่
แค่นี้
การมาชมตัวเอง
แล้วชีอยากให้อ่านออกไหม
แค่นั้น
ใช่เขาจะกิน
โอเค
แค่นั้นเลย
อ่านการ์ดด้วยอ่านการ์ดด้วย
ฉันฉันเตรียมร้องไห้แล้ว
มึงมึงตอนเนี้ย ตอนเนี้ยบอลลูนมองแล้วแบบกูจะซื้ออะไรพวกมึงดี มันกดมือถือแล้วมึง
และอีมองกินจริง
กินเลยแกะน้ำจิ้มให้ด้วยได้ป่ะไม่อยากมือเลอะกินได้แต่อย่าหกได้ไหมอ่ะต่อ
ได้
อ่ะอ่ะของมงอ่ะของมงความรักที่เลวร้ายที่สุดของมง
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยขอบคุณมาก
ล่าสุดที่เลวร้าย
อันนี้เออล่าสุดถือว่าเลวร้ายปะ
ไม่เป็นไรเลยดีมาก
ก็เลยอ่า
อ๋อแล้วมีครั้งไหนที่เลวร้ายไหม
ถ้าเกิดถ้าเกิดตอบว่าไม่มีเลยมันจะจบเร็วไปไหม
สวยไป
ไม่ไม่ไม่ปกติก็คือถ้า
ใช่
ไม่บอกจะเต้ยก่อนว่ามงว่ามงไม่เคยมีแฟนนะ
ถ้าวันนี้ไม่มีคือไม่มี อือหือ
ใช่
อือหือ
เนี่ยแหละคือเรื่องราวที่สุดแล้ว เรื่องราวที่สุดแล้ว
อ้าว
อ๋อนี่คือเลวร้ายเหรอ
เรื่องราวที่สุดแล้ว
พี่เตยจริงๆมีการ healing เยอะมากการเขียนคือหนึ่งในนั้น
อืม
แต่ สองสามวันมาเนี้ย รู้สึกว่าตัวเอง overload กับงานที่ทำมาก รู้สึกว่า ทุกวันสมองเรา run มากแล้วเรานอนไม่หลับตีสี่ยังตื่นอยู่เลยอะรู้สึกว่าแบบตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่า สิ่งเดียวที่ healing ตัวเองได้ในทุกวันก็คือ การหลอกการหลอกตัวเองมันแปลกมากเลยที่วันเนี้ยเจ๊หลอกตัวเองว่าเจ๊นอนแล้วนะ
อืม
เพื่อที่ให้ตัวเองได้รู้สึกว่าพักแล้วเจ๊ก็เลยอยากรู้ว่าแล้ววิธีการ healing เราณ moment นี้มันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหว้าวมากแต่นะว่า moment เนี้ย การพักของพวก you ทุกคนคืออะไรอ่ะ
อ่า
ฟิล์ม
ของฟิล์มง่ายๆเลยค่ะ การผ่อนคลายของฟิล์มก็คือการร้องเพลง
ร้องเพลง
<laughs> สักท่อนนี้เป็นไฟ
ไม่มันคือเพื่อนคนหนึ่งเคยสังเกตฟิล์มว่าเวลาที่ฟิล์มแบบเศร้าหรือว่าคิดมากหรือว่ามีอะไรในหัวที่ไม่สบายใจอ่ะฟิล์มจะร้องเพลงออกมาอะไรประมาณนี้แบบ
เร็วๆ
อืม
พยายามร้องเพลงแบบ เหมือนบางทีก็ฮัมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออมันน่าจะเป็นสันดานฟิล์มที่แบบว่าชอบร้องเพลงเวลาที่แบบเราคิดอะไรไม่ออกหรือว่าเราเศร้าหรือเราเครียดอืมแค่นี้เลย
ถ้าแบบ healing จริงๆคือการไปเที่ยวไปเที่ยวแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
เออนี่คือแบบชอบไปคนเดียวมากอะไรเงี้ยแบบไปแบบสิบห้าวันสิบวันอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า เป็นคนชอบอยู่คนเดียว
อือหือ
อืมเป็นคนรู้สึกว่าชอบการใช้ใช้ความคิดอยู่กับตัวเองเงี้ยทบทวนตัวเองบ่อยๆอะไรเงี้ยเออ
เข้าใจความรู้สึกนั้นเจ้เคยอกหักสุดๆแล้วเจ้รู้สึกว่า ประเทศไทยไม่ใช่คำตอบแล้วเจ้อยากไปประเทศที่แบบกลับไปมองย้อนว่าฉันเคยเก่งที่ประเทศไหนฉัน จำได้เลยบินเลยทันทีโทรหาพ่อกับแม่ร้องไห้แบบอยู่ไทยไม่ได้แล้วช่วยด้วย ก็เลยไปอยู่ลอนดอนเป็นเป็น week เลยหลาย week มาก แล้วก็รู้สึกว่าเราชอบเดินที่ลอนดอนคนเดียว
อืม
เราชอบมองท้องฟ้าที่นั่นมาก แล้วเราชอบภูมิใจที่เราได้สั่งแค่คำว่า one cappuccino please แค่นี้ เรารู้สึกว่าเราเก่งชิบหายเลย แล้วเราชอบที่บรรยากาศรอบๆข้าง ไม่มีใครที่รู้จักเราเรารู้จักคนของเราอะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเจ๊เลยเข้าใจ moment ที่ได้เดินเมืองนอกคนเดีย่วมันรู้สึกภูมิใจอะ
ใช ใช่
อยากพูดว่าชอบแกงนี้มากคือจริง ๆ มีเทปลับอยู่
เออ
อันนี้พูดในนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้ได้ได้
เป็นเทปลับที่เราสัมภาษณ์แล้ววันนั้นน่ะพี่เตยไปสัมภาษณ์ OKWEGO เพื่อที่จะเขียนหัวใจให้เขาแล้วมันไปจี้จุดเขาเพราะวันนั้นมันเป็นจุด
อืม
จุดเปลี่ยนของเขาทั้งห้าคน
อันยิ่งใหญ่
มันใหญ่มากๆ แล้วพี่เตยก็ถามคำถามเดี๋ยวพี่เตยจะ on ในช่องตัวเองเตยก็ถามคำถามที่แบบ รู้ว่าสนิทกันก็เลยโยนคำถามคำถามแรกเลยว่าแบบ relationship อะเจ๊ถามว่าความสัมพันธ์ของพวกมึงอะ
เออ
ยังดีอยู่ใช่ไหม
เออ
เจ๊จำได้แล้ววินาทีพวกนั้นก็หน้าแห้ง แล้วก็ด่ากู
ได้
มึงก็ร้องไห้
เออ
อ่ะวันนี้เรามาเล่นเกมนิดนึงกูไม่ได้บีบมึง
มีเกมด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อ่ะเล่นเกมเก็บเงินเพิ่มเลย
เกมมันคืออะไร
พอยพิมพ์ไปเสนอราคาลูกเล่นเกมเก็บเงินเพิ่มอีพอยเกมส่งไปเสนอราคาแล้วเพิ่มเก็บเงินเพิ่ม
เป็นไรอ่ะอยู่เฉยจะเล่นเกม อ่ะเป็นไรเป็นไรอยู่เฉยจะเล่นเกม พลอยบล็อก บล็อกพลอยไม่จ้าไอ้เหี้ยนนท์ไปไหนอะเล่นเกมดิตอบเร็วถ้าใครช้าออกไปเลย
เออ เออ
เป็นคำถามตอบไวๆเจ๊หนึ่งสองสามตอบหนึ่งสองสามตอบหนึ่งสองสามตอบตอบไม่ทันมึงออก
โอเค โอเค
อ่ะเริ่มจากเอาง่ายๆก่อนนะ
เออ
ชื่อผลไม้ผลไม้หนึ่งสองสามไป
สตรอเบอรี่
ไป
มะม่วง
ไปหนึ่ง
ตะขบ
เมลอน
ตะขบยังไง
มะเฟือง
ไม่ใช่ผลไม้
ตะขบไม่ใช่ผลไม้
ตะขบคืออะไรอ่ะ
เป็นผลไม้ปะเนี่ย
ผลไม้ผลไม้
ตะขบตัก
ผักเหรอ
ตะขบตะขบ
ตระกูลเชอรี่
มะเฟือง
ไป
แอปเปิล
มะไฟ
บักซีดา
หนึ่ง
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งหนึ่ง
ลำไย
มังคุด
เร็ว
มะละกอ
สับปะรด
ลำไย
แตงโม
ลำไยสาม
หนึ่ง หนึ่งลองได้
ละกองละกองละกอง
แตงโม
ส้มโอ
ไอ
หนึ่งสาม
ส้ม
ได้
ส้มมันซ้ำหรือเปล่า
ส้มโอกับส้มไม่ซ้ำ
ไม่ไม่เป็นไรคำ
อ๋อโอเคเชอรี่
คนละคนละ
เชอรี่
ส้มโอ
ส้ม
สามสามสองรอบแล้วฟังเพื่อนบ้าง
ตายเลยไหม
ออกเลยออกเลย
ออก
ออกเลยโดนตบแพ้โดนตบ
ออกเลย
บอลลูนถามคำถามปิดรายการให้หน่อยค่ะ
ตัวแทนมา
อ่ะอ่ะ
ถามแรงๆถาม
โอ้โหขับแรงๆมันแรงเด้อ
โอ้โห โอ้โห
บอลลูนเจ๊บอลลูนเจ๊เอาแรงๆ
โอ้โห
ก็ถามว่าในบทบาทใหม่ที่ต้องออกไปเติบโต ยังต้องการครีเอทีฟคู่ใจ
อ่ะ
สุด
<laughs>
ไม่
เออ
พี่วุฒิ
ไม่เราจะบอกว่า เราจะบอกว่าบอลลูนคือครีเอทีฟคนแรกของรายการ OKWEGO
เออ
แล้วก็ เราว่าเป็นครีเอทีฟที่ ดีที่สุด ของ OKWEGO
มันคือมันคือถ้าเกิดโอเคควรจะเติบโตในช่วงเวลาหนึ่งบอ่
ใช
ลลูนคือเบื้องหลังที่สำคัญ่ที่สุดเลย
ใช ใช
เอ่อ
เราก็ถึงบอกว่าถ้าวันนี้ OKWEGO จะเริ่มนับหนึ่งใหม่
อือหือ
เรายินดีมากที่จะมีบอลลูนอยู่ในนั้น
เอ๊ โอเคหมดเวลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ใช่อะไร
เออ
วันนี้เขาหมดเวลา
ไฟ
หมด
แล้ว
ไฟจะปิดตรงเวลา
เวลาแล้วว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
นี่กี่นี่กี่ชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราให้ทุกคนได้เดินเล่นถ่ายรูปแต่เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปรวมก่อนจะบอกว่าวันนี้ขอบคุณ
ใช่
OKWEGO มากๆและขอบคุณแฟนๆโอเควีโกด้วย
ค่ะ ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณแฟนๆด้วย
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
นะคะ
ะ
ครับขอบคุณนะครับ
เราจะบอก
อ่ะพวกเราร้องเพลงพร้อมกันสีสีสีมือนี้วันดี
เอียงอะสู
เอา บายสีสุขวัญไง
จบ
อ๋อ
ร้องอะไรให้คนอื่นร้องได้ด้วย
อ่ะ